วันนี้ยังมีเธอ อยู่ตรงนั้นตรงนี้เสมอเดินมาเดินไป ไม่เคยหันเหไปไหน อยู่ตรงกลางวางใจไปไหนก็มีเธออยู่ อยู่ตรงนั้นมานานอยู่ในความรู้สึกสำนึกในใจว่ารัก วันนี้คนที่เรารักมาจากเราไป ความตายพรากเธอไปไหนใครเล่าจะรู้ เธอคงจะเหงาเคว้งคว้างคงเศร้าสับสน ผู้คนมากมายความตายเลือกเอาเธอ ไปแล้วไม่มีหวนคืน วันนี้ไม่มี เธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายทีปกร คำสุรีชื่อเล่นชื่อทีครับอายุสิบสองปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนจากคำคณาธรจังหวัดลำพูนครับผม
โอ้ คนละพูนกะ
ครับผม
น้องทีเข้าใจเพลงเป็นอย่างดีมากนะคะ แล้วก็รู้ว่าอารมณ์ที่ต้องการจะสื่อเนี่ยคืออะไร ช่วงที่ต้องการที่จะบีบคั้นหัวใจคนฟัง มันชัดเจนมากจนมันพี่เชื่อมั่นว่ามันจับใจคนฟัง จนพี่รู้สึกว่า พี่จะปล่อยให้น้องคนนี้ไปไหนไม่ได้ น้องคนนี้ต้องอยู่ทีมพี่
ขอบคุณมากครับ
คือ พี่เป็นแฟนเพลงน้องทีค่ะ ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว พี่เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่า อยากเจอแล้วก็ ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอน้องทีอีกรอบ แล้วก็รู้สึกว่าคือประทับใจตั้งแต่หนที่แล้วอะที่น้องมา แล้วหนนี้คือดีใจด้วยจริงๆที่ ที่มาอีกรอบ ทุกครั้งที่ฟังแบบน้องร้องเพื่อชีวิตอะพี่รู้สึกอินกับเพลงที่น้องร้องมากๆ เพราะฉะนั้นคือมันจะเป็นฝันที่เป็นจริงมากถ้าน้องทีได้มาอยู่ทีมพี่
ขอบคุณมากครับ ผมต้องเลือกแล้วใช่ไหมครับ
น้องต้องเลือกแล้วครับ
คิดหนักเลยครับผม ผมขอเลือก พี่ลุลาครับผม
อ่า
โอ้ยตื่นเต้นมาก สวัสดีครับตื่นเต้นมากหนที่แล้วเป็นกีตาร์โปร่งนะหนนี้มากีตาร์ไฟฟ้า ชอบเล่นใช่ปะอย่าเลิกเล่นนะ เล่นต่อไปนะ โอเคปะนี่ยินดีต้อนรับสู่ทีมลุลาค่ะ โอ้ยดีใจ ตื่นเต้น รู้สึกเหมือนเจอพี่เบิร์ด <laughs> ไป ขอบคุณค่ะ เจอกัน